ตอนนี้กำลังไป พระราม 9นะคะ จะไปฉีดหน้าก็เลยไม่ได้แต่งหน้ามา ไปหน้าสดๆ เดี๋ยวไปดูกันไม่รู้ว่าที่คลินิกจะถ่ายให้ดูได้หรือเปล่านะคะ นี่กำลังรอรถไฟฟ้าอยู่ แฟนไม่เห็นด้วยหรอกแต่ว่านางก็ต้องไปด้วย ไม่เห็นด้วยที่จะต้องไปฉีดหน้า ได้นั่งวินมาเพราะว่าเดินมาไม่ถูกจริงๆมันใกล้มาก หาไม่เจอใน Google Map มันบอกผิดอ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง ตอนนี้มาอยู่ในคลินิกแล้วนะคะ เรางงมากคือใน Google มันบอกว่าเปิด 11 โมงแต่เขานัดเรามา 10 โมงแล้วมาถึงก็คือไม่มีใครเลย ไม่มีพนักงาน มีแต่คนทำความสะอาด ไม่รู้นัดเรามาทำไม เมื่อกี้มีคนมาให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเออให้รอถึง 11 โมงอะไรเงี้ย อันนี้ก็ถามว่าแล้วให้ทำไมไม่เปิด 11 โมงไม่นัดมา 11 โมงให้มา 10 โมงทำไมอะไรเงี้ยเขาบอกเออมันลงคิวไว้อะไรเงี้ย ก็งงๆไม่เข้าใจระบบเหมือนกันว่าอ่ะทำไมทำอย่างนี้ ให้มารอทำไม แต่เขาบอกว่าเออให้ไปกินอะไรก็ได้อะไรเงี้ย แต่เราแบบ ก็กินมาแล้วอะเพราะว่าเตรียมตัวมา 11 โมง 10 โมงคือพร้อมฉีดอะ เออก็ไม่เป็นไร งงๆเหมือนกัน แต่ก็อย่างนั้นน่ะมั้ง คลินิกใหญ่มันอาจจะเป็นอย่างนี้ละมั้ง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าระบบจองคิวเขาเป็นยังไง แฟนงงมาก <laughs> คนเยอรมันงงมาก เพราะว่าคนเยอรมันเป็นแบบประเภทตรงเวลาไง แล้วเขาก็งงว่าเอานัดมา 10 โมงแล้วเป็นไงต้องนั่งรอถึง 11 โมงอะไรเงี้ย แบบไม่ค่อยเต็มใจให้มาฉีดอยู่แล้วแล้วมาเจออย่างนี้นางยิ่งไม่ชอบใหญ่เลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะยังไงนะ ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน เห็นเขารีวิวกันเยอะแยะ
กังวลจุดไหนเป็นพิเศษเอ่ย
มีปัญหาตรงเนี้ยที่รอยตรงเนี้ยค่ะ มันแก้ได้ไหมรอยแบบอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้ารอยตรงนั้นมันเป็นเส้น Indian line เราก็มีเนี่ยเห็นไหมเวลายิ้มอะ
แล้วมันทำยังไงให้มันหายได้บ้างคือตอนนี้ไม่ยิ้มมันก็มีเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่อันนี้ปะ ฟิลเลอร์ ถ้าฟิลเลอร์อะได้แต่ว่าสุดท้ายมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะเพราะมันเป็นจุดที่เรายิ้มแต่เดี๋ยวให้ปรึกษาคุณหมอก่อน
ไม่ยิ้มมันก็มี รู้สึกว่ามีแล้วมันหน้าแบบมีอายุมันดูแก่
ไม่ชอบเนาะ
เราย้ำที่เรากังวลได้ไหมที่กังวลคือขมวดคิ้วที่กังวล
โบท็อก อ่ะได้ได้มาย้ำตรงนั้นก็ได้
อยากให้ขมวดไม่ได้เลย
อ่ะโอเคได้เลย
อยากให้แบบปึ๊กเลยอะเพราะว่าชอบมีรอย
อ่ะรอยตรงนี้ใช่ไหม
ที่ไปฉีดโบท็อกซ์คือไปฉีดตรงนี้มา ไม่เพื่อเติมเพราะ
อ๋อเพื่อไม่ให้อ่ะ
เดิมมันเป็นร่อง
อ๋อ
ขมวดคิ้วแม้ว่าเราไม่ได้ขมวดคิ้วก็ยังเป็นร่องอยู่เราก็เลยไปฉีดโพรงอ่ะใช่หน้าชอบทำหน้าหงิก
ยังเป็นอ่ะแสดงว่าขมวดบ่อยใช่ไหมตอนก่อน <laughs> อยากดูเป็นโปรไหนดีจ๊ะ
เอา 3XL ไปเลยก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้เสียค่าอะไรไหมคะตอนมาย้ำ
ไม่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 มีค่าอะไรแล้วจ้ะแค่เข้ามาย้ำฟรีเฉยๆจ้ะ
เราก็อยากให้เขาผสมให้ดูด้วย
ได้ได้ได้
กังวล
ได้เลยค่ะไม่เป็นไรระบุได้เลยจ้ะหน้าแก้มตัวนี้ครึ่งครึ่งก็เป็นหนึ่ง
อ๋อ
อ่าใช่ใช่แล้วก็ร่องแก้มตัวนี้ครึ่งครึ่งก็เป็นหนึ่งใช่แล้วก็คางสองทั้งหมดเป็นสี่นะ
ครึ่งครึ่งก็เป็นหนึ่ง สี่ค่ะ
ใช่
อันนี้คือผลลัพธ์หน้าหลังจากฉีดมา 1 เดือนนะคะ ก็คือไปฉีดวันที่ ครั้งแรกใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆ เรากำลังจะบินกลับไทยก็เลยจำเป็นจะต้องไปซ้ำนะ ก็หลังจากนั้นก็ไปซ้ำ แล้วก็เนี่ยมาถึงวันนี้ก็คือจากครั้งแรกจนถึงวันนี้ก็คือ 1 เดือนเต็มนะคะ ก็คือที่เราฉีดมาก็คือมีโบท็อกทั่วหน้าเนาะ โบท็อกฉีดไปประมาณ 200 ยูนะ ก็คือ 2 ขวด แล้วก็อันที่เติมอีกไม่แน่ใจว่าอันที่เติมมันอยู่ใน 2 ขวด หรืออันที่เติมมันคือ extra ก็คือ 200 บวกบวกอยู่นะ แล้วก็ ฉีดตรงนี้ที่มันเป็นรอยขีด ตรงนี้เราไม่ชอบ เรารู้สึกว่ามันมีแล้วมันน่าแก่ เราก็เลยไปฉีดฟิลเลอร์มาเติมข้างละครึ่งซีซีนะคะ แล้วก็เติมตรงนี้ร่องแก้มฟิลเลอร์ข้างละครึ่งซีซี แล้วก็คางหมอเชียร์ คางหมอเชียร์ก็เลยฉีดมา2ซีซีเป็นจูวีเดิมนะ แล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้เป็นลิเซอเรนนะคะ แล้วก็ฉีด fat ทั่วหน้า 12 เข็ม fat นี่น่าจะเป็น fat เป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่ฉีดมา 12 เข็มก็คือแบ่งฉีดเป็น 2 ครั้ง ครั้งแรก 6 เข็ม แล้วครั้งที่ 2 6 เข็มนะ คือ fat เนี่ยเจ็บมาก fat ทำให้หน้าเราบวมมาก ฉีดแล้วเจ็บ feel เหมือนถอนฟันอะ เจ็บแบบกัดกรามอะไรเงี้ย ก็คือฉีดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ นี่คือผลลัพธ์ 1 เดือน คางเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ คางคือโดนหมอแบบว่าเหมือน feel แบบว่าเชียร์อะไรแบบเนี้ย เราก็เลยฉีดมาหมอฉีดคางแล้วสวยเลยนะ คือเราอะรู้สึกว่ามันแบบ หลอกๆอะ ดูทุกคนว่าไง แต่เราไม่คุ้นไม่ชินหน้าตัวเองไง อย่างคนอื่นมองมาอาจจะว่าเอ้ยดีอะไรเงี้ย แล้วส่งให้เพื่อนดูเพื่อนบอกว่าดี แต่เรารู้สึกไม่มั่นใจนะ กับคางเรารู้สึกว่ามันแบบ ดูเยอะไปอะ ดูเหมือนคนฉีดหน้ามาเยอะอะไรเงี้ย เพราะคางมันแบบว่า เหมือนยืดๆแล้วเวลาเราพูดมันก็จะดูไม่ค่อยธรรมชาติหรือเปล่า แต่ว่าอย่างอื่นก็คือฉีดโบท็อกซ์เนี้ยเราจะเน้นตรงนี้ แล้วก็หน้าผากนะมันก็ทำให้ผิวแบบว่าเงาขึ้นอะไรขึ้นเนาะ แต่อ๋อแล้วฉีดหน้าใสด้วยหน้าใสนี่ฉีดอะไรไม่รู้จำได้แล้ว10,000 กว่าบาท แต่ว่าฉีดแค่ตรงนี้ ซึ่งเรารู้สึกว่าผิวตรงนี้ก็ดีขึ้นด้วย เมื่อวานแฟนก็ทักว่าหน้าเธอดีรูขุมขนแบบไม่ได้กว้างเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าอีหน้าใสอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก เพราะว่าเราฉีดแค่ข้างแก้ม แต่ทำไมว่าตรงหน้าผากดีด้วยมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับโบท็อกซ์มากกว่านะในความรู้สึกเรานะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าปีหน้าจะไม่ฉีดเยอะละ <laughs> ทุกคนจำไว้นะ ครั้งแล้วก็พูดอย่างนี้ ปีหน้าจะไม่ฉีดเยอะ ปีหน้าจะฉีดแค่ โบท็อกซ์อย่างเดียว จะเติมโบท็อกซ์อย่างเดียว ที่เหลือจะไม่ฉีดอะไรแล้ว เพราะว่า 1จะเก็บเงิน แล้ว2ก็คือรู้สึกว่ามันก็เราไม่ใช่ดารา ไม่รู้จะสวยไปไหนนึกออกปะ แล้วก็ไม่ได้มีใครมาสปอนเซอร์ต้องจ่ายตังค์เองอะไรเงี้ย ก็รู้สึกเสียดายเงิน ก็เลยปีหน้าจะไม่ฉีดอะไรแล้ว จะฉีดแค่โบท็อกซ์อย่างเดียว แบบ maintain โบท็อกซ์อย่างเดียวนะ แล้วก็ที่เหลือจะแก่ไปตามวัยก็คงจะต้องปล่อยมันนะ คิดว่า แต่ปากก็อาจจะ ไม่รู้ดิ ปากก็คือค่อนข้างโอเค แต่ว่าปากมันจะมีคลินิกหนึ่งที่เราอยากไปฉีดอะไรเงี้ย แต่ว่าอาจจะพักก่อนเพราะว่าเปลืองนะ ประหยัด แล้วก็นั่นแหละเหมือนที่บอกว่าเออไม่ใช่ดารงดาราไม่รู้จะเอาหน้าแบบจะต้องสวยไปถึงไหนอะเก็บเงินดีกว่านะ ก็ได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะคะ รอบนี้ก็หมดไปประมาณ 90K นะ